สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่ดีก็แบบจริงจังขึ้นมา โอเคปั๋นเริ่มเอง อันนี้เป็น ชาสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับ
บี้ เดอะสกาครับผม
เย้ ของเราไม่มีเหตุผล คืออันนี้เป็นช่วงรายการใหม่ของเรานะคะที่พี่บี้ยังไม่รู้เลยว่าชื่อรายการอะไร
ครับผม อันนี้เปิดใหม่ อันแรกเลยเหรอ
ใช่เปิดมาเพื่อพี่โดยเฉพาะเลยใช่
จริงเหรอ โอ้โห เป็นเกียรติมากเลยครับผม
มีตอนเดียวแล้วก็จบเลย อันนี้เป็นช่วงที่ชื่อว่าศิลปะบำบัด
อ่า
ก็คือปั๋นจะมาบำบัดพี่
นี่พี่เป็นอะไร ต้องมันบัตรพี่ด้วย
จริงๆก็มันไม่ได้เป็นเชิงบำบัดแบบนั้น แต่หมายถึงว่าเหมือนกับว่าศิลปะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จรรโลงใจ
อ๋อ
แล้วมันก็ทำให้เราสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ อืม
เห็นว่าพี่ทำงานเครียดทำงานหนักอะไรเงี้ยต้องทำช่องนู่นนี่นั่นก็เลยคิดว่าวันนี้น้องจะมาทำให้พี่ผ่อนคลายมากขึ้นด้วยศิลปะ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ดีเลย
แล้วก็หวังว่าจะทำให้คุณผู้ชมผ่อนคลายมากขึ้นด้วย
นี่ให้ผู้ชมทางบ้านทำ
ได้ทำตามได้จริงวันนี้เรามีเกมมาให้พี่เล่น
อ่า โอเค
ก็อยากจะมาสอนวาดรูปเฉยๆแบบน่ารักน่ารักแหละแต่ว่าระหว่างทางขับรถมา
อ่าฮะ อ่าฮะ
พอยิ่งนึกถึงหน้าพี่เนี่ย ก็ยิ่งรู้สึกว่า
อ่า <laughs> ต้องมี challenge ต้องมีเกม ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยเหรอโอเค
ใช่ มันไม่สามารถที่จะแบบวาดรูปเฉยๆได้ดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นไปด้วยกัน ก็เล่นไปด้วยกันได้ แล้วก็วาดรูปไปด้วยกันเลย
คำถามแรก ใต้น้ำหรือเหนือเมฆ
ใต้น้ำหรือเหนือเมฆ
เหนือเมฆทำไมถึงเหนือเมฆอะ
วาดนกเป็น
เราอุตส่าห์เลือกคำถามมาแบบเผื่อจะได้รู้จักแบบคุณบี้มากขึ้นเผื่อจะแบบเข้าไปข้างล้วงเข้าไปข้างในจิตใจ
อ๋อเหรอ อ๋อ ไม่ยังไงผมชอบเหนือเมฆอยู่แล้วนะฮะ ชอบความสว่าง
อ่ะให้พี่บี้เริ่มวาดเลยดีกว่า
โอ้ นกเลยเหรอฮะ จัดไปครับผม ผมวาดนกเร็วมากเลยครับทุกคน นะฮะ นี่นกของผม This is my bird
เซ็นด้วยเซ็นด้วย
ต้องเซ็นด้วยเหรออย่าเซ็นเลยเขิน
เซ็นด้วย โจทย์แรกก็คือคุณบี้เราจะสอนให้คุณบี้วาดนกเป็นนะคะ
โอเคครับ
เวลาที่เราวาดรูปเนี่ยเราก็แค่ render ทุกอย่างให้เป็นรูปทรงเรขาคณิต จริงๆแล้วทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นทรงเรขาคณิตแหละ แค่ว่ามันมีเนื้อมากขึ้นมันก็เลยดูซับซ้อนขึ้น เวลาวาดหัวนกเนี่ยมันก็คือเป็นแค่
กลม
กลมหนึ่งเป็นหัวมันใช่ไหมคะ
ๆครับผม
แล้วก็มีสามเหลี่ยมหนึ่งเป็นปากมัน
จะงอยปาก
แล้วก็มีกลมอีกอันนึงเป็นตามัน
ตา
แล้วก็พูดถึงตัวมันเนี่ยมันคือครึ่งวงกลมค่ะ ตัวอย่างนกกระจอกอย่างเงี้ยเจ้าครึ่งวงกลมที่เป็นตัวมันก็จะทิ้วลงหน่อย
อ่า
แล้วก็มี อุ๊ย ปั๋นจะไปวาดติดๆทำไมครึ่งวงกลมอีกอันเป็นหางมัน
พี่ต้องกว้างนะทุกคนนะฮะ มาวาดไอ้ตรงขอบนะฮะปัน
ก็กลัวพี่มองไม่เห็น
โอเคโอเคอันนี้อะไรตูดเหรอ
ตูด
โอเคตูดนก
ก็เป็นวงกลมอีกอันนึงแล้วก็มีสามเหลี่ยมอีกสองอันเป็นขามัน
อือฮึ
แล้วเวลาที่เราวาดแบบ ละเอียดใดๆอ่ะมันก็คือเราแค่เติม
โอเค ลองวาดนกในแบบฉบับผมนะ โอเค นี่ วาดวงกลมก่อนนะฮะเลขาคณิตของผมนะฮะอันนี้คือครึ่งวงกลมก็ปีกดูนกมันเศร้าๆนะตอนนี้คอตกขอให้มันเก็บเท้าไปข้างหลังนะทุกคนมันกำลังบินนะครับ นี่
นกพี่ดูตัวหนักมากเลยไม่รู้ทำไมมันดูตัวหนักมากเลย
นี่โอเค
ได้แล้
เย้ ครบครับผมครับนกผมอัปเกรด
ว มาสอนพี่ลงสีดีกว่า
โอเคครับ ลงสีนกตัวนี้นะ ดูเขินมากเลยครับผม
สีน้ำนะคะมันชื่อสีน้ำเพราะว่าวิธีการวาดมันเนี่ยไม่ใช่ว่าเราคุมสีแต่มันคือการที่เราคุมน้ำมันมีวิธีการลงสีอยู่3แบบ wet on wet ก็คือน้ำเปียก
น้ำเปียก
และสีก็เปียกด้วยถ้าเราแตะๆอย่างเงี้ยสีมันจะไหลไปเองตามน้ำวิธีเนี้ยคือเราอยากจะลงสีตรงไหนเราก็ลงน้ำไปก่อน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวสีมันจะไปของมันเองแล้วก็มีวิธีเปียกบนแห้งก็คือสีเปียกบนกระดาษแห้งอันสุดท้ายคือแห้งบนแห้งแห้งบนแห้งเนี่ยก็คือสีข้นหน่อย
ครับ
ปั๋นก็จะสอนพี่แค่นี้แหละค่ะ
เฮ้ยแล้วให้ลงเองเหรอ
ใช่เพราะว่าความหายนะของพี่จะเป็นความสนุกของคนดู
<laughs> โอเคนะฮะผมรู้แล้วความเหมาะสมของการทำนี้คือพวกปีกนะทุกคน
เขามีทฤษฎีนะ
ผมจะทำเปียกบนเปียกครับผม
มีคนเคยเห็นพี่วาดรูปมาก่อนบ้างหรือเปล่า
น้อยมากครับนะฮะได้เห็นก็คงเพื่อนตอนสมัยป.5 ครับ
อันนี้เปียกบนแห้งแล้วคุณพี่
เปียกบนแห้งแล้วกันทุกคนเปลี่ยนแล้วกันนะฮะ
เขาเปลี่ยนใจแล้ว เห็นไหมมันไม่ยากเลย
เอ้ยไม่ยากครับผม ความไม่ยากนี่แหละคือความไม่รู้มันสวยหรือเปล่า ดี
ผสมสีก็ได้นะคะ
โอเค
ตอนนี้มันยังไม่แห้งใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วเราอยากเติมแบบสีแดงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็เอาพู่กันจุ่มสีแดงมา
ครับ
แต้มๆเข้าไปได้
อ๋อแล้วมันก็กระจายไป ผมพยายามจะทำเป็นโคนของขนมันนะฮะทุกคนได้ไหม
ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ
ไอ้ นี่ผมชอบคำนี้แหละ
พูดให้กำลังใจ
เดี๋ยวนะมันแปลกๆอ่ะปันทำไมมันแปลกอ่ะผมถามหน่อย
ยังไงคะแปลกแปลว่าอะไร
แปลกคือมันทำไมดูไม่สวยเหมือนปันจด พู่กันลงไปฮะ
พี่จะเอาคำตอบจริงๆหรือเอาคำตอบเล่นๆคะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมันจะทำให้มันเป็นเปียกบนเปียกนะทุกคน
ไม่ถึงยึดติดกับเปียกบนเปียกจังเลยคะ
ไม่รู้เหมือนกันอย่างน้อยมันก็โทษความแบบว่าเราวางไม่ถูกได้นะทุกคนแบบว่ามันไปตามธรรมชาติของมันเราปล่อยให้สีมันไหลไปตามธรรมชาติของมันแล้วก็
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องรอน้องแห้งนิดนึงเพราะว่าน้องเปียกมากเลย
อันนี้ถือว่าเปียกเกินไปใช่ไหม
เปียกเกินไปค่ะน้ำเจิงนองแต่ว่าระหว่างที่รอนกแห้งเดี๋ยวเราไป this or that ข้อที่2ดีกว่า
ครับผม
ข้อ 2 เจ้าหญิงหรือกบ
เจ้าหญิงหรือกบ
เจ้าหญิงครับผม
ทำไมถึงเลือกเจ้าหญิง
เอาให้เลือกจูบกับกบ กับคนผมเลือกจูบคนดีกว่า
เป็นน้องเลือกกบ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าจูบคนแล้วมันจะต้องมีพันธะผูกพันอะแต่ว่าถ้าจูบกบอะกบมันไม่รู้เรื่องก็จูบมันไปแล้วก็จบ
อ๋อ ถ้าผมเลือกเจ้าหญิงผมจะได้เป็นเจ้าชายไง
งั้นเชิญพี่วาดเจ้าหญิงในเวอร์ชันของพี่กระดาษด้านนี้ก็ได้ค่ะด้านนั้นปล่อยให้น้องเขาแห้งก่อนอันนี้อยากเห็นมากเลยว่าเจ้าหญิง
โอเค นี่เจ้าหญิงนะฮะโอ้ยนี่
เฮ้ยหน้ามา V shape
ต้องมีหูนะทุกคนนะผู้หญิง ไม่ทำไมดูเป็นผู้ชายเจ้าหญิงเนี่ยยิ้มหน่อยเจ้าหญิงของเราฟันสวยๆหน่อยอ่ะผมให้ฟันสวยๆ
ไม่น่าเที่ยว
ไม่ใช่เลย นี่ฟันสวยๆเจ้าหญิงต้องมีมงกุฎนะทุกคน
อันนี้มงกุฎหรือกอหญ้าคะ
นี่ได้หมด
อันนี้หูแอบคล้ายพระพุทธเจ้านิดนึงนะคะ
อ๋อติ่งหูเจอหน้าหมาหน้าหมาอยากให้มีหน้าหมาหน่อย
แล้วถ้าหน้าหมาล่ะคะ
หน้าหมา
เอ้ยใจร้ายมากเลยไม่วาดคิ้วให้เขาอะรู้สึกคิดผิดไหมคะที่ตกลงมาถ่ายกับปั๋นเนี่ย
ลืมไป รู้สึกโอเค ก็ลองดูสักครั้งนะจะเป็นยังไงแต่ผมชอบผมจริงผมชอบตอนเด็กชอบวาดรูปแต่วาดไม่สวยนะแต่ชอบได้สร้างจินตนาการของตัวเองนะครับในแบบของเราโอเคว้าว
ยังได้อยู่ ว้าวเสร็จแล้วน้องมีแค่คำถามเดียวให้พี่
ครับ
พี่จะจูบกับผู้หญิงคนนี้จริงๆเหรอคะ
ไม่ <laughs> ผมอยากให้เขาสวยนะแต่เขาเลือกเกิดไม่ได้อ่ะ เขาเลือก
จริงๆเจ้าหญิงของพี่อะโครงที่เริ่มมาไม่ได้แย่น้องมีจุดแก้แค่นิดหน่อย
อ่าฮะ
เจ้าหญิงคนนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงที่สวยขึ้นมาให้พี่บี้วาดเจ้าหญิงอีกสักคนหนึ่งได้ไหมคะเดี๋ยวปั๋นจะลองแก้จากภาพที่พี่วาด
ได้ครับ ได้ครับนี่เฮ้ย
น้องวาดรูปสองอะไม่แย่นะอย่างแรกเลยนะคะตอนนี้เจ้าหญิงของพี่มีปัญหาก็คือตาไม่เท่ากันนะคะ
ได้ อ๋อเออจริงด้วยครับ
ใช่เป็นปัญหาที่ชัดเจนมากเลย
เฮ้ยป่า
ดังนั้นเราก็จะ
อ่า
แก้ให้ตาเท่ากัน อันนี้เป็นความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่ก็คือเวลาวาดตาจะวาดลูกตากลมๆอยู่ตรงกลางตา จริงๆแล้วลูกกระตาเราอ่ะมันหลบเข้าไปในเปลือกตา
อ่าฮะ
แบบนี้
อ๋อ
ถ้าวาดแบบนี้ตาคนก็จะไม่ลอย
อือฮึอันนี้ตาลอย
อันนี้คือตาลอย ตาแบบ
เฮ้ยผมว่าผมเป็นตัวแทนของคนส่วนใหญ่ได้
ใช่ใช่ใช่
หรือเปล่าวะใช่ไหมคนส่วนใหญ่จะวาด
ใช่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 
ไม่ได้แบบวาดสวยขนาดนั้นใช่ไหม
คนส่วนใหญ่ที่เพิ่งเริ่มวาดรูปอะค่ะจะวาดตาเป็นแบบนี้ทุกคนเลย
อ่า
แล้วก็อันนี้พี่ตั้งใจวาดให้เขาหน้าตรงใช่ไหมหรือว่าเขาเอียงหน่อย
ไม่ผมวาดเอียงไม่เป็น <laughs> เฮ้ยดูดีขึ้นเลยแค่แก้ตาอย่างเดียวนะเนี่ย
ๆใช่บอกแล้วว่าโครง
นี่ยังไม่ศัลยกรรมจมูกนะทุกคน
โค้งไม่ได้แย่จมูกก็มันมีสองวิธีที่จะวาดค่ะจริงๆจมูกพี่โอเคแล้ว
อันนี้ล่ะ
อันนั้นอาการหนักหน่อย โครงจมูกเนี่ยค่ะมันคือสามเหลี่ยม
อ่าฮะ
แล้วก็มีวงกลมสองอัน
อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่ที่ชอบว่ารูจมูกเป็นวงกลมจริงๆรูจมูกอ่ะเป็นแค่ครึ่งวงกลมเล็กๆก็พอเพราะเวลาเรามองหน้าคนนะเราก็ไม่ได้เห็นแบบทะลวงเข้าไปในรูจมูกเขายกเว้นแบบเราแบบ
ใช่ ไปส่องจากด้านล่างอ่าฮะ
ไปส่องเขาอะไรอย่างเงี้ยส่วนปากเป็นจุดที่ง่ายที่สุดค่ะปากคือเป็นแค่เส้นตรงแล้วก็เป็นหัวใจ
ครับ อือฮึ อ่า แล้วเอานี้มาครอบ
ใช่ แค่นี้เอง
นี่ผมดูผมต้องมาดูของจริงด้วยนะ
ใช่ใช่เขาเลยแบบมีวิชาที่แบบดูคนจริงๆไง จริงๆวาดรูปมันง่ายนิดเดียวเองพี่
นะโอเคโอ้ได้ trick ได้ trick ได้ trick นะฮะ
นั่นแหละค่ะแต่ว่าลงสีคนอาจจะยากไปหน่อยภาพนี้เราจะไม่ลงสีไปข้อสุดท้ายเลยไหมข้อนี้จะเป็นข้อตีความอยากให้เป็นข้อที่เกสเราอาจจะต้องตีความนิดนึงแบบไม่ได้เป็นสิ่งของชัดเจนขนาดนั้นละ
อือฮึ โอเค
ด้วยเทคนิคทั้งหมดที่สอนไป
อือฮึ
ถ้าวาดได้ก็อยากให้วาด
อือฮึ
ถ้าวาดไม่ได้อะพูดเฉยๆก็ได้
โอเค
แล้วเดี๋ยวปั๋นจะเป็นคนวาดให้
โอเคครับ
อ่ะคำถามข้อสุดท้ายค่ะ
ข้อ 3 ส่วนตัวหรือสาธารณะ
อืมส่วนตัวหรือสาธารณะ สาธารณะครับ
เพราะว่า
เพราะว่าส่วนตัวบางทีมันอาจจะอยู่แค่แบบ ในมุมที่แคบๆหรืออยู่ในแค่จิตใจของเราแต่ความสาธารณะมันคือการที่แบบได้ทำอะไร ออกจากจุดเดิมๆของเราหรือทำอะไรเพื่อคนอื่นหรือบรรยากาศที่มันกว้างขึ้นความเป็นสาธารณะมันดูกว้างมากกว่าแค่จุดเล็กๆอือฮึ
ก็เลยคือหมายถึงว่าเวลาทำอะไรก็ไม่ได้อยากจะทำแค่จุดจุดเดียวอยากจะทำแล้วก็แบบอยากจะแชร์ไปให้คนอื่นด้วยหรืออยากให้มันใหญ่
ใช่ใช่ให้มันดูใช่ให้มันใหญ่ให้มันกว้าง
แล้วถ้าเกิดว่าให้พี่วาดรูปเนี้ยพี่จะคิดว่าพี่จะวาดออกมาเป็นยังไง
โอเค ว่านี้ผมอยากจะวาดออกมาเป็นเชิงที่ที่รวมตัวเป็น community หนึ่งที่แบบคนเอาของที่ตัวเองมีอ่ะอย่างเช่นอาหาร
อืม
หรือขนมของเล่นของตัวเอง
อ่า
เอามาแชร์กัน
อ่า
ในพื้นที่พื้นที่หนึ่ง
คำว่าสาธารณะของพี่อะมันดูเหมือนเป็นคำว่าแบ่งปัน
อือฮึ
เหมือนกับว่าสาธารณะคือการเราแชร์สิ่งต่างๆให้คนอื่นดูหรือว่าเราแชร์ของที่เรามีให้คนอื่นมากๆเลยมันดูแบบเป็นคำแง่บวกเนอะ
อ่าฮะ
แบบพอพูดถึงสาธารณะในมุมมองของพี่
ใช่ ครับ
น่ารักจังเราจะวาดเป็นยังไงดีเนี่ย พี่จะวาดหรือปั๋นวาด
ปั๋นว่าดีกว่า
ปั๋นวาดเหรอ
อือฮึ
อืมคือขนาดปั๋นยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยภาพนี้จะเป็นภาพที่วาดยากเลยอะ แต่ก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นคนหนึ่งคน เป็นคนหนึ่งคนที่แบบออกดอกออกผลให้คนอื่นอะ
อ๋อ อืม เท่ ทุกคน
แต่นี้ก็คือเป็นสเก็ตแบบเร็วๆจริงๆก็คล้ายๆงานพี่เลยนะคำว่าสาธารณะในแง่ของที่พี่มองอะ
นิดนึง
อืม
เหมือน ออกดอกออกผลนะฮะแบ่งปันกันนะทุกคน
ใช่ ปกติเป็นคนชอบทำงานพวกแบบจิตอาสาอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็ไปบ้างครับมีโอกาสก็ไปนะครับอือฮึ
อืมเห็นไหมมาออกช่องน้องแล้วดูเป็นคนดีมากเลยอะ
ดีมากเลยครับ
อ่ะเราวาดนกให้ด้วย
มีเจ้าหญิงไหมฮะมีเจ้าหญิง
อ่ะแต่ว่าเจ้าหญิงให้ด้วยเจ้าหญิงของพี่ก็ต้องแชร์ให้คนอื่นด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่แชร์เก็บไว้คนเดียวหวงนะฮะ
นี่ก็จะเป็นภาพประมาณนี้สำหรับน้องนะ
อืม โห โคตรเฟี้ยว
อยากลองลงสีไหมคะ
อยากครับอือฮึ อันนี้เราลงด้านนี้ทำไมฮะ
คือบางทีเวลาวาดรูปอะค่ะปั๋นก็ไม่ได้ลงสีในภาพของตัวเองปั๋นลงสีรอบๆมากกว่าก็มีอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเราลงฉากหลังของเขาแต่ว่าเราไม่ได้ลงรูปของเรา
อืม แล้ววิธีคิดว่าจะลงอันนี้คิดจากอะไรอ่ะ
คิดจากภาพในหัวมั้งเหมือนภาพในหัวปั๋นอะตรงนี้มันเป็นแสงแบบเรืองรองออกมาแล้วปั๋นก็เลยแบบเว้นขาวไว้เพื่อให้มันเป็นแสงอะ
อือฮึ อ่า
เออถ้าเกิดว่า ถ้าปั๋นลงสีต่ออีกชั้นหนึ่งเนี่ยภาพนี้ก็จะดูสว่างขึ้นแล้ว
อืม
ถ้าเราทำศิลปะบำบัดอะค่ะหรือว่าวาดรูปแบบเพื่อให้จิตใจมันผ่อนคลายเนี่ยเขาจะบอกว่าอย่าไปคิดมากแล้วก็
อ่า
ไม่จำเป็นต้องวาดให้สวยก็ได้แค่วาดสิ่งที่อยากวาดออกมาก็พอ
เป็นสิ่งที่ดีมากนะอย่าไปคิดเยอะนะครับแค่วาดในสิ่งที่อยากวาดออกมา
อืม
แค่นั้น เนี่ยถ้าผมจะเริ่มนี่ผมควรไปเริ่มจากอะไรก่อนนะครับอุปกรณ์ฮะ
อุปกรณ์เหรอคะ
ครับ
ถ้าสีน้ำก็เริ่มจากแบบนี้ก็ได้ค่ะ ซื้อสีน้ำแบบที่เป็นแพ็คมา
อือฮึ
มันก็จะได้มีหลายๆสีแล้วก็แบบนี้มันดูสีง่ายด้วย กระดาษเนี่ยซื้อเป็นกระดาษวาดรูปสัก300แกรมอะค่ะ
300 กรัม
อืมหนาหน่อยมันจะได้ไม่ซึมเวลาลงสีน้ำ
แล้วพู่กันล่ะฮะ
พู่กันของปั๋นเป็นยี่ห้อเซไคกับพีระมิดค่ะที่ราคาแพงขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่าตอนสมัยที่ปั๋นเริ่มวาดเนี่ยปั๋นก็ใช้แบบ Master Art อะไร
อือฮึ
ปกติธรรมดาเลยแล้วก็เบอร์ที่ใช้เนี่ยใช้สักเบอร์2 4 6 10 12คือเหมือนเราซื้อแบบ skip เบอร์ไปอะค่ะไม่งั้นเราไม่จำเป็นต้องซื้อพู่กันทุกเบอร์เพราะมันก็จะแพงเราเบอร์มันก็จะใกล้กันเกินไป
อือฮึ อือฮึ มันจะเยอะ อ่าฮะ
จะซื้อ135หรือ246อะไรอย่างนี้ก็ได้
อ่าฮะ
ก็มีเล็กกลางใหญ่แล้วก็เล็กมากไว้สักอันหนึ่ง
ครับ อ่าเอาไว้เก็บเส้นป่ะ
ใช่แล้ว
ตัวเล็ก
เล็กมากแบบเอาไว้ทำขนตาอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่า อืม
ประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่าความรู้สึกผมอ่ะยังรู้สึกว่าแบบพอเราวาดแล้วเราอยากที่จะแบบพัฒนาต่ออะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบก็ไม่รู้ว่าจะแบบเริ่มยังไงจริงๆนะจริงๆมันก็ไม่ถึงก็ต้องลงทุนเยอะถูกไหม
อืม อืม ไม่เลยไม่เยอะเลยการวาดรูปเนี่ยเป็นงานอดิเรกที่ลงทุนน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ยังไงก็ไม่เท่าพวกสะสมกล้องสะสมอะไรพวกนี้เลย
อืม อือฮึ อ่าโอเค
แล้วก็อยากถามความรู้สึกว่ามาลองทำแบบเนี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ความรู้สึกผมย้อนไปถึงเหมือนตอนเด็กอ่ะตอนเด็กเรามันก็จะมีวิชาศิลปะวิชาเรียนเนาะที่ให้เราได้แบบลองจับเครื่องมือที่เราไม่เคยจับนะฮะผมก็ไม่ได้จับมานานแล้วแล้วก็วันนี้ได้มาจับยิ่งเป็นสีน้ำด้วยสีเมจิกอาจจะได้วาดบ้างนะฮะแต่อันนี้เป็นสีน้ำก็นึกย้อนมาก็รู้สึกแบบอยากที่จะไปหาอุปกรณ์มาเพื่อแบบมาลองวาดแต่
อืม อืมอืมอืม อืม อืม อืม
คำที่ปั๋นพูดแบบเออดีมากคือเราไม่ใช่ต้องวาดสวยหรือวาดดีอะไรนะฮะแค่เราวาดในสิ่งที่เราอยากวาดไหนนี่คือเป็นไอเดียที่แบบดีมากมันทำให้เรารู้สึกอยากที่จะวาดแหละอือฮึก็อะไรก็ได้นะครับ
ใช่แล้ว
หลังจากนี้ผมก็ ก็คงต้องไปหาอุปกรณ์มาวาดแล้วครับทุกคน
อันนี้น้องยกให้
อุ้ยขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> เอาไปเลยค่ะ
เนี่ยขอบคุณมากเลยครับนะฮะรอดูใน IG Story ผมก็จะมีแบบโชว์ผลงาน
เดี๋ยวจะรอดูนะคะ
เนี่ยครับผมแล้วก็อาจจะมีปรึกษาอาจารย์ปั๋นว่าเอ้ยอยากทำวาดอย่างนี้มี แนวคิดไอเดียยังไง
ทำยังไงบ้างโอเคค่ะยินดีค่ะที่บ้านที่วาดกันอยู่ก็เหมือนกันนะคะจริงๆไม่สำคัญว่าวาดสวยหรือไม่สวยถ้าอยากวาดแล้ววาดเนี่ยก็พอแล้วค่ะ แต่เอาลบปิดคลิปสวยมากเลยอะตอนแรกน้องนึกว่าอุตส่าห์มีเกมแล้วเนี่ยจะตลกปรากฏว่าก็ซีเรียสเหมือนเดิม โอเคค่ะวันนี้ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย